สารจากสมเด็จพระนเรศวรเกี่ยวกับภัยพิบัติ ณ กาลนี้ประเทศจะเกิดภัย จะเกิดสิ่งที่มีความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ด้วยการกระทำของบรรพบุรุษของเรา และการกระทำของมนุษย์ทั้งหลาย ในกาลเวลาที่จะมาถึง เมื่อนางสงกรานต์ได้เชิญผลัดเปลี่ยนเวร เชิญเศียรกบิลพรหม หลังครานั้นไม่กี่เวลาจะเกิดเหตุการณ์ในแผ่นดินนี้ ขอให้เจ้าทั้งหลายมีจิตใจบอกกัลยาณมิตร คนสนิทที่มีศีลธรรม ให้นำทางแก่ญาติพี่น้อง และผู้สนิททั้งหลายสู่ทางธรรม และปฏิบัติธรรม การปฏิบัติที่ได้ดีที่สุด คือการปฏิบัติที่จิตของเรา การพัฒนาที่จิตของเรา การหยุดภัยพิบัติ และการดับภัยพิบัติที่ง่ายที่สุด คือหยุดและดับที่จิตของเรา บัดการนี้ได้มีดำรัสองค์การมา ให้ทำพิธีรูปหล่อขององค์อินทราธิราช เพื่อไปประจำในที่สำคัญของประเทศแผ่นดินนี้ เพื่อมิให้เกิดภัยพิบัติที่เกิดความเลวร้ายให้น้อยที่สุด ให้มันเกิดให้น้อยที่สุด แต่หยุดให้มันเกิดไม่ได้ บัดการนี้ก็เป็นวาระให้สร้างสรรค์และแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ทุกข์ที่เจ้า แต่มันเป็นการแก้ปัญหาแห่งมวลมนุษยชาติทั้งหลาย นั่นแหละคือสิ่งที่ประเสริฐ ขณะนี้ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนแล้ว ชนวนมันถูกจุดแล้ว มันรอวันระเบิด ก่อนที่ชนวนจะไปถึงระเบิด เราต้องดับมันซะก่อน ต้องช่วยกัน โลกก็ระเบิด สวรรค์ก็ระเบิด นรกก็ระเบิด จะไปอยู่ตรงไหน ลูกเอ๋ย ธรรมเท่านั้นที่จะดับได้ ถ้าไม่มีธรรม ก็ดับระเบิดไม่ได้ ดับชนวนไม่ได้ ช่วยกันนะ ช่วยกัน ปัญญาที่สวรรค์สร้างมา ภูมิธรรมที่บำเพ็ญเพียรมาทุกภพทุกชาติ ได้ใช้แล้ว เอาออกมาใช้ เอาออกมาช่วยมนุษยชาติทั้งหลาย ให้พ้นจากไฟโลกัน อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า ธรณีจะย่างก้าว นกจะบินเต็มท้องฟ้า ปลาจะแห่ขึ้นดิน เป็นสัญญาณบอกแล้ว ถนนจะไม่มีคนเดิน ฟ้าไม่มีนกบิน ปลาไม่มีน้ำ น้ำไม่มีปลาว่าย มันกำลังจะเป็นสัญญาณ คงไม่กี่เวลานี้ ที่ที่สูงจะลงสู่ดิน ให้ระวังกันให้ดี สิ่งที่ดำรัสเป็นโองการแห่งเทพชั้นสูง ไม่ใช่เด็กมาเล่น ไม่ใช่คนไม่มีศีลมาเจรจา ทุกอย่างมันช่วยและบรรเทาได้ มันหยุดและมันยั้งได้ อยู่ที่ใจของพวกเจ้าแล้ว ถ้าวันใดการหนึ่งคำดำรัสนี้มันเกิดขึ้น ทั้งฟ้า ทั้งดิน ทั้งน้ำ นั่นแหละมันเป็นเหตุที่บอกแล้ว สิ่งที่ขอในวันนี้ ขอให้ลูกของพ่อรู้ธรรม เท่านั้นเอง แผ่นดินวันหนึ่งก็ต้องพังไปตามธรรมชาติ แต่พวกเจ้ารู้ธรรม ไม่มีสิ่งใดพังได้ สมัยมีชีวิต รักแผ่นดิน หวงแหนแผ่นดินนักหนา เมื่อดับขันละสังขารไปแล้ว สิ่งที่หวงมันไม่ใช่ สิ่งที่รักษามันไม่ใช่ของจริง ทุกวันนี้ อยากให้มวลมนุษย์ ประชาชนของพ่อทั้งหลาย ให้รู้ธรรม รู้ที่จะทำ แล้วรู้ที่จะปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหน ปฏิบัติที่จิตของเรา เพราะจิตมันไม่สูญสลายไปไหน มันมีแต่สูญสลาย มันมีแต่เสื่อม มันมีแต่พัง สิ่งที่ปรารถนาสูงสุดคือให้มนุษย์รู้ธรรม นี่คือสิ่งที่ปรารถนาสูงสุด เพราะฉะนั้น พวกเจ้าทั้งหลาย ต้องพยายามเป็นเสียงบุญบอกข่าว เจรจาเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย ให้มีส่วนในจิตของพลังบุญทั้งหลาย ในการหล่อหลอมองค์อินขึ้นมา เพื่อดูแลปกปักรักษาแผ่นดินนี้ ให้เหตุที่มันเกิด ให้มันน้อยที่สุด ให้สิ่งที่มันจะเสีย ให้มันน้อยที่สุด แต่จะละไม่ให้เกิดไม่ได้ และจะไม่ให้มันเสีย ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ทำให้มันน้อยที่สุด ในสิ่งที่เกิดให้มันสมบูรณ์ เหมือนการสร้างรั้ว สร้างกำแพง สร้างเกราะแก้ว ป้องกันสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย มิให้มันเกิด การจัดการเสวนาภัยพิบัติ เพื่อที่จะให้คนได้รับรู้รับทราบสิ่งที่เกิดขึ้น ในแง่ของวิทยาศาสตร์ และให้มีผู้มีธรรม สอนในการเตรียมใจ เพราะเราต้องเตรียมทั้งตัว เตรียมทั้งใจ การเตรียมตัวคือให้ภาควิทยาศาสตร์เขาพูดว่า เราจะรู้ได้ยังไง ถึงการสั่นสะเทือน การแตกแยกของแผ่นดิน และการเตรียมใจ ก็คือการนำคนเข้าสู่ธรรม เมื่อมีธรรมในใจแล้ว เขาจะไม่รู้สึกหวั่นไหว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราควรจะดำเนินการนี้ก่อน เพราะอันนี้คือการจุดประกาย แล้วหลังจากนั้นก็มีการจัดปฏิบัติธรรมมวลรวม ด้วยการประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้คนเข้ามาปฏิบัติ เพื่อที่จะอุทิศกุศลตรงนี้เพื่อแผ่นดิน คือทุกครั้งเมื่อเราแผ่เมตตา เราจะให้แค่ตัวเองกับญาติในวงใกล้ของเรา แต่ครั้งนี้เพื่อประเทศ ครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะเกิด มีเทพผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับกิจครั้งนี้ สิ่งที่จะต่อยอดได้ ทุกคนต้องถวายบุญแก่พระแม่ธรณี เพราะสิ่งที่มันจะเกิด มันเกิดจากการเคลื่อนตัว การเสด็จของท่าน การพลิก การย่างก้าวของท่าน มันถึงเกิด จำคำไว้ให้ดีนะ ภายในสิ้นปีพ.ศ.ใหม่ที่จะมาถึงนี้ จะมีคลื่นยักษ์สูงเทียมฟ้า ทำลายสิ่งทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น จำไว้ให้ดี แต่เหตุนี้จะเกิดขึ้นในเมืองไหน บอกไม่ได้ แต่สิ่งที่เห็นต้องเกิดแน่นอน เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ต้องทำให้ก่อนที่เศียรพรหมจะเสด็จองค์การที่ได้ดำรัสตรัสไว้ในเบื้องต้น เจ้าทั้งหลายต้องขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นมาเสียก่อน สิ่งที่ดำรัสให้เจ้าทำ คือการสร้างเหตุใหม่ สร้างเหตุใหม่ให้ผลนั้นเป็นผลที่ประเสริฐ ผลที่ประเสริฐก็จะดับผลที่เป็นอกุศลได้ เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลาย อย่าฟังเหมือนเป็นนิทาน อย่าฟังเหมือนเป็นสิ่งที่เล่าจากปากสู่ปาก ขณะที่ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อน ระเบิดลูกนี้เข้าถูกจุดแล้ว ถูกจุดชนวนแล้ว ขอให้ชนวนนี้ไปถึงที่ระเบิดเท่านั้นเอง เจ้าจะมัวแสวงหาทรัพย์ภายนอกกันอยู่ทำไม เมื่อถึงกาลเวลาที่เกิดขึ้น อัดสักสลึงก็ไม่มีค่า ทองสักเส้นก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่กำลังจะมีประโยชน์แก่ชีวิตของเรา แก่ดวงจิตของเรา คือบุญ คือกุศล บุญที่มันจะเกิดกุศลที่มันจะเกิดได้ ต้องเป็นสิ่งที่ทำอย่างฉลาด ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้บุญ ต้องเป็นสิ่งที่ทำอย่างมีสติ ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้ดี แต่ทำเพราะต้องการให้ค้ำจุน ให้สิ่งต่างๆพ้นภัยได้ เจ้าจะทำให้พ้นคนเดียว และจะเห็นแก่ตัวจนเกินไป ก็ต้องพิจารณาถึงคนใกล้ตัว ถ้ามันเกิดขึ้นมา ลูกก็หาแม่ไม่เจอ แม่ก็หาลูกไม่เจอ น้องก็หาพี่ไม่เจอ พี่ก็หาน้องไม่เจอ จะเศร้าใจสักขนาดไหน เมื่อทุกอย่างมันมีการขับเคลื่อน มันมีการกระทำเกิดขึ้น แม้แต่เพียงคิดจะทำในสิ่งที่ดี กุศลก็เกิดขึ้นแล้ว เทพพรหมทางฝ่ายสัมมาทิฏฐิกับฝ่ายมาร ทั้งสองสิ่งนี้มันเป็นนามธรรม นามธรรมทั้งสองนามนี้กำลังขับเคลื่อน ดีก็ขับ ชั่วก็ขับ ก็อยู่ว่าดีนี้ใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเอง ดีที่สูงสุดก็คือ ดีที่ปฏิบัติธรรม ธรรมที่สูงสุดก็คือ ธรรมที่ไม่มีธรรม ใครจะไปถึงตรงนั้นก่อนกันเท่านั้นเอง มารก็มีหน้าที่ของมาร เทพที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็เป็นตัวแทนแห่งความดี เป็นตัวแทนแห่งกุศล มารก็เป็นตัวแทนแห่งอกุศล เป็นตัวแทนแห่งความชั่ว ทั้งสองคำนี้ ขาดคำใดคำหนึ่งไม่ได้ ขาดดีก็ไม่รู้จักชั่ว ขาดชั่วก็ไม่รู้จักดี เพราะมันเป็นของคู่กัน แม้แต่กายขันธ์ห้าก็มีทั้งเทพสัมมาทิฏฐิ และมีมารสิงอยู่ในขันธ์ จะชนะมารได้ ก็เมื่อผู้นั้นมีธรรม ขอให้ตั้งจิตทั้งหลาย เอาคาถาชนะมาร เผยแพร่ไปสู่มวลมนุษย์ คาถาช่วยไม่ได้ แต่ถ้าสวดคาถานี้ ขณะจิตที่สวดคาถานี้ จิตเป็นกุศล การแนะนำ หรือให้คนมาถือศีลปฏิบัติธรรม ถือเป็นสิ่งที่แก้ตรงเหตุ ถือเป็นสิ่งที่แก้ตรงจุด ถ้ารอช้าก็จะเสียการ เพราะทุกอย่างมันดำเนินการแล้ว เจ้าทั้งหลายจงจำคำเจรจานี้เอาไว้ แผ่นดินประเทศสยาม มีเทพเทวาสูงศักดิ์ สูงบารมีมากมาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ดำรัสนี่ มันเกิดแน่นอน แต่ถ้ามีการแก้ไข การชะลอ มันก็เกิด แต่อาจจะไม่ได้เกิดในแผ่นดินด้ามขวานทองนี้ แต่จำไว้เลย ว่ายังไงจะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในเมืองใดเมืองหนึ่งในภูมิโลกนี้อย่างแน่นอน การที่บอกพระแม่ธรณีจะเคลื่อนภาพที่เห็น มันเป็นภาพเหมือนดินที่เราเหยียบจะทรุดลงไป สัญญาณต่างๆที่มันจะเกิดมันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ความหมายที่ดำรัสเหมือนจุดเล็กจะเป็นจุดใหญ่แล้ว เป็นอย่างนี้ เกิดทั่วอนาคตอีกหลายเวลานะ แผ่นดินด้ามทองนี้จะแบ่งเป็น3ส่วน ให้จำคำไว้ แต่กำหนดบอกเวลาไม่ได้ น้ำจืดจะผสมน้ำเค็ม น้ำเค็มจะผสมน้ำจืด จำเอาไว้ให้ดี เมืองไทยจะกลายเป็นเกาะ ทะเลจะไปอยู่ที่ภาคเหนือ แล้วบางส่วนก็จะหายไปเลย ทำหน้าที่ขับเคลื่อนตรงไหน หยุดได้ก็หยุด ตรงไหนต่อได้ก็ต่อ ถ้าเราไม่รู้จักหยุด เราก็มีแต่ทุกข์ ถ้าเรารู้จักหยุดมันก็มีหมดทุกข์ ทุกคนมีหน้าที่ต่อยอด แต่ทุกวันนี้ที่ต่อยอดไม่ได้ เพราะไปต่อแต่ต้นมันอย่างเดียว สร้างแต่เหตุเก่าๆ สร้างแต่เหตุที่มันซ้ำซาก สร้างแต่เหตุที่รับผลมาแล้ว ไม่รู้จักสร้างเหตุใหม่ สร้างเหตุที่ประเสริฐ จะได้เกิดผลบุญเป็นกุศล เพราะการนี้ทรัพย์ภายนอกช่วยเราไม่ได้ มีแต่ทรัพย์ภายในที่จะขับเคลื่อนเราได้ สตางค์คงไปซื้อทางขึ้นสวรรค์ไม่ได้ แต่สตางค์เปิดประตูนรกได้ จำเอาไว้ให้ดี การจัดปฏิบัติธรรมแบบนี้ ต้องจัดให้เป็นการต่อเนื่องยาวไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ต่อเนื่อง มันก็ไม่ถึงยอด จะเพื่อประเทศก็ได้ หรือเพื่อพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ ทำอะไรที่เป็นสาธารณะ การทำอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์โดยส่วนใหญ่ การนั้นเป็นการหนัก หนักคือไม่ได้แบกหาม หนักนั้นคือหนักใจ แล้วเราจะหนักใจทำไม เพราะใจมันอยู่กับเรา ถ้าเราไม่รู้จักเบาใจ เราก็ทุกข์อยู่ตลอด เพราะใจมันอยู่กับกายเรา ไม่ได้อยู่กับคนอื่น ที่เราหนักใจ เพราะเราเอาใจไปอยู่กับคนอื่น มันถึงหนักใจ ถ้าใจอยู่กับตัวเราก็ไม่หนัก การที่จะเกิดขึ้นนี่ที่น่าห่วงที่สุด ก็คือเมืองหลวง ใต้ธรณีของเมืองหลวงไปนี่ มันเป็นเหมือนลูกโป่งแล้ว จำเอาไว้ให้ดี เพราะเมืองหลวงเป็นที่ที่มีกิเลสมากที่สุด ต้องดับตัวนี้ก่อน ถ้าดับตัวนี้ได้ ทุกอย่างจะแผ่ไปเอง จะทางไกลหรือทางใกล้ ทุกสายสัญญาหรือเชื้อชาติ ก็มีอยู่ในทุกเมืองหลวงทุกจังหวัด เมื่อการเจรจานำทางสว่างแก่พวกเจ้า เจ้าก็เป็นเหมือนแสงเทียน ที่จะไปนำทางสว่างให้แก่มนุษย์ มวลมนุษยชาติต่อไป ชาติที่ดีที่สุด ก็คือวันที่เราไม่มีชาติ คือความเกิดแล้ว นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่วันนี้มนุษย์ทั้งหลายในพื้นปฐพีนี้ยังมีชาติอยู่ ยังอาศัยสมมติอยู่ เมื่อทุกอย่างกำลังมีเหตุที่จะทำให้สมมติที่เรายังต้องอาศัยอยู่พังมาลายลง มนุษย์ทั้งหลายคงอยู่ไม่ได้ เหตุการณ์ที่จะทำให้คือกำลังดับสมมุติของคนที่จิตค่อยๆดับไป จะดับไฟกองโตแค่น้ำขันเดียว คงดับไม่หมด จะดับไฟกองโตแค่น้ำแก้วเดียวคงดับไม่ได้ ต้องใช้น้ำหลายขันหลายแก้วถึงจะดับไฟกองโตได้ แต่ทั้งสามโลกสามภูมินี้มีน้ำอยู่บ่อเดียวที่จะดับกองไฟได้โดยฉับพลัน คือน้ำแห่งธรรม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกเจ้ามวลมนุษย์ทั้งหลายยังไม่เจอน้ำบ่อนี้ หรือบางคนเจอแล้วก็ยังไม่ได้ตักมากิน เมื่อเจ้าพิจารณาแล้วว่า น้ำบ่อนี้เป็นน้ำที่สะอาด ก็อย่าเสียเวลา ตักขึ้นมากิน ตักน้ำในบ่อนี้ขึ้นมากิน แล้วก็ตักเผื่อคนอื่นเขาได้กิน จะได้ดับไฟกองโตนี้ ชีวิตของเจ้าทั้งหลายทำเพื่อประโยชน์ตัวเองมามากแล้ว ทำเพื่อประโยชน์ให้ลูกให้หลานก็มากแล้ว ถ้าการนี้เป็นประโยชน์ส่วนรวม ถ้าจิตของเจ้าคิดทำคงไม่เสียชาติเกิด เพราะฉะนั้นผู้ใดมีปัญญาให้ใช้ปัญญา ผู้ใดมีทรัพย์ก็ให้ใช้ทรัพย์ในการนี้ ผู้ใดมีธรรมก็ให้ใช้ธรรม ผู้ใดมีเสียงก็ให้ใช้เสียงเจรจาไป ให้เจ้าคิดพิจารณาว่า สิ่งที่เราจะทำหรือสิ่งที่เราจะต้องเสียสละ ก็ทำเพื่อลูกหลานของเรา ไม่ให้นับหนึ่งเท่านั้นเอง ขอบอกให้ชัดอีกครั้งว่า สิ่งที่ดำรัสเป็นความจริง แล้วดำรัสด้วยจิตแห่งภูมิธรรมที่ได้ปฏิบัติ บำเพ็ญเพียรมาหลายภพหลายชาติแล้ว ดำรัสแห่งจิตแห่งสัมมาทิฏฐิ ขอให้พวกเจ้าทั้งหลาย ทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อเฟืองทุกล้อให้เครื่องจักรทำงาน แล้วผลผลิตให้เกิดแก่ลูกหลานและแผ่นดินของไทย เครื่องสักการะทั้งหลายที่นำมาถวาย ขอให้เจ้ามีความอุดมสมบูรณ์ ขอให้เจ้ามีภูมิธรรมที่เป็นแก่นแท้ แล้วให้ย้อนคิดพิจารณา ถ้าเหตุการณ์สิ่งที่ดำรัสมันเกิดขึ้น ข้าวของทั้งหลายเหล่านี้ เจ้าคงไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นพวกเจ้าก็เหมือนไม้ที่ใกล้ฝั่ง ลูกหลานของเจ้าก็เหมือนต้นไม้ที่เพิ่งโต เหมือนเรือที่เพิ่งออกจากท่า ถ้าวันหนึ่งวันใด เจ้าละขันธ์ห้าไปแล้ว มีภูมิแห่งกุศลที่ได้จุติเป็นเทพเยี่ยงพ่อ คงจะทนเห็นลูกหลานอยู่ในวิกฤตไม่ได้ คงจะทนเห็นความวินาศเกิดขึ้นกับลูกหลานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ ขันธ์ยังพร้อม สติยังทำงาน จิตยังขับเคลื่อน ขอให้ทั้งสามนี้อยู่ในขอบเขตแห่งธรรมมันนะลูก แล้วความสำเร็จจะบังเกิด วันนี้ได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว ต่อไปนี้เป็นเรื่องของเจ้าแล้ว สืบคำดำรัสกระแสรับสั่งจากนามธรรม สร้างให้เป็นรูปธรรม จากรูปธรรม ก่อให้เป็นนามธรรมในจิตมนุษย์ต่อไป ขอให้ลูกทั้งหลายจงร่วมโมทนาและสืบสานพระศาสนา สืบสานธรรมนำทางสว่าง ให้แก่รูปธรรมและนามธรรมต่อไป สิ่งที่ได้กล่าวไปข้างต้น เป็นคำเตือนจากเทพพรหมสัมมาทิฏฐิ ผู้มีธรรม ที่ห่วงใยลูกหลานไทย อยากให้ทุกดวงจิตได้มีโอกาสพัฒนาจิตตน สร้างกุศล สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว หากต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ บุญกุศลจะช่วยหนุนนำให้รอดปลอดภัย หรือจิตใจไม่ตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์มากจนเกินไป